อุทยานวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นองค์กรที่ช่วยเหลือภาคเอกชนครับให้ได้มีขีดความสามารถในการผลิตหรือว่าองค์ความรู้ที่เพิ่มขึ้นจากเดิมครับผม
เรียกว่าหน่วยงานที่สนับสนุนองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมของประเทศให้เข้มแข็งนะคะ
เป็นองค์กรที่สามารถถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์หรือว่าข้อมูลต่างๆในการทำธุรกิจต่างๆ
เรารู้จักโครงการนี้ผ่านน้องที่ทำงานสเต็ปครับซึ่งเรารู้จักน้องนี้จากการที่เราไปออกบูธขายของที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่โดยที่น้องได้แนะนำว่ามีโครงการดีๆจากอุทยานวิทยาศาสตร์ซึ่งมาช่วยในการส่งเสริมและพัฒนาบริษัทในการผลิตและจัดจำหน่ายสินค้าต่างๆครับผม
เนื่องจากว่าตัวเองอะค่ะทำงานอยู่สายวิชาการค่ะจะต้องมีการหาทุนวิจัยเพื่อมาต่อยอดงานวิจัยของตัวเองนะคะทีนี้ก็เลยมองหาค่ะว่าหน่วยงานใดที่จะสามารถสนับสนุนทุนวิจัยได้บ้างซึ่งอุทยานวิทยาศาสตร์นะคะหรือว่าไซปาร์คมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะก็มีทุนวิจัยค่อนข้างเยอะ
ได้รับการติดต่อจากเจ้าหน้าที่มาอธิบายเรื่องของการทำโครงการนี้พูดถึงว่าผมมีปัญหาหรือทำงานเกี่ยวกับข้อมูลของกลุ่มของเราอย่างเงี้ยครับ
ทางบริษัทเนี่ยมีแนวคิดที่จะจัดตั้งหน่วยในการควบคุมคุณภาพและการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆโดยที่เราต้องการที่จะพัฒนาคุณภาพเนี่ยให้มีความคงที่ในการผลิตสินค้า
นอกจากทุนวิจัยค่ะก็จะมีในเรื่องของอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเทคโนโลยีค่ะเราก็เลยมองว่าเราอาจจะต้องได้รับความร่วมมือจากอุทยานวิทยาศาสตร์เพื่อพัฒนาผลงานทางวิชาการแล้วก็งานวิจัย
เรารู้สึกว่าองค์กรเนี่ยก็เป็นองค์กรที่มีความน่าเชื่อถือนะครับแล้วก็เขารับฟังเรื่องของปัญหาที่เรามีแล้วก็เป็นการช่วยเหลือจริงๆในเรื่องของสิ่งที่เรามีปัญหาอยู่
การเข้ามามีแผนงานตรงนี้ให้กับภาคเอกชนรายขนาดกลางหรือขนาดเล็กเนี่ยก็จะเป็นส่วนช่วยนะฮะเหมือนเป็น unit ที่ทำหน้าที่ Research and Development ให้กับหน่วยงานในการที่จะสร้างฝ่ายวิจัยขึ้นมา
ต้องบอกเลยว่าเรามีปัญหาเรื่องของการทำบัญชีที่เราต้องทำบัญชีเพื่อให้เห็นถึงรายรับรายจ่ายของเราการทำการตลาดด้วยการทำ branding เราต้องโฟกัสกลุ่มลูกค้าแบบไหนจะต้องเข้าถึงกลุ่มลูกค้ายังไงอย่างเงี้ยครับ
ทำให้ทางบริษัทมีองค์ความรู้ความสามารถที่จะควบคุมคุณภาพผลิตภัณฑ์โดยใช้เครื่องมือในการตรวจวิเคราะห์คุณภาพ
ได้พัฒนาองค์ความรู้ค่ะเพราะว่าการพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารไม่เคยหยุดนิ่งเลยนะคะจะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเกิดขึ้นเสมอ หลังจากที่เราพัฒนาผลิตภัณฑ์ออกจากห้องแลบแล้วนะคะเราก็นำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะไปต่อยอดให้ผู้ประกอบการซึ่งผู้ประกอบการสามารถทำขายได้จริง
ทำให้เรามีความสามารถเพิ่มขีดความสามารถในการพัฒนาผลิตภัณฑ์และควบคุมคุณภาพในการผลิตให้มีมาตรฐานสามารถแข่งขัน ทั้งในการผลิตในประเทศส่งออกครับผม
ช่วยในการประหยัดค่าใช้จ่ายของร้าน แล้วก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยมั่นใจมากขึ้น
เอกชนเองก็จะได้มีโอกาสมาใช้ผลิตภัณฑ์ตนเองนะฮะตรวจสอบวิเคราะห์นะฮะสร้างมาตรฐานนะฮะทดสอบคุณสมบัติโดยเครื่องมือที่รัฐลงทุนไว้อยู่แล้ว
โครงการนี้มีประโยชน์จริงๆ ช่วยทำให้เราเนี่ยผลิตสินค้าได้มีคุณภาพและแข่งขันกับคนอื่นได้
ถ้าคุณมีแนวคิดหรือมีเป้าหมายจริงๆแล้วเนี่ยก็อยากให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองกล้าคิดกล้าทำองค์กรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอย่างองค์กรอุทยานวิทยาศาสตร์ช่วย support เราอยู่แล้ว
อาจจะมีผลิตภัณฑ์หรือว่าผลผลิตทางการเกษตรอีกเยอะแยะนะคะ ที่รอการพัฒนาอยู่ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านได้ร่วมกันพัฒนาผลงานทางวิชาการค่ะ